สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูค่ะ
รับทำแต่งานบุญเลยครับ
มาดูเขาจะตั้งพานสามชั้นเนาะไหว้องค์ปู่นะคะ
รับทำแต่งานบุญงานเงินไม่เอา
แล้วถ้าถ้ามีคนอยากไหว้ชุดใหญ่ที่องค์พ่อปู่นี่รับทำไหมคะ
รับซอยกันเฮ็ดครับ
อ๋อซอยกันเฮ็ดเนาะ
หนูก็อยากซอยอยู่แต่หนูเฮ็ดบ่เป็น
แต่ว่าไม่ทำขาย
เก๊กาถอ
กลัวทำไม่สวย
ไปนี่เกะกะ
ทำไม่ถูก
นี่
นี่นะคะ
เสียบเด้อพี่นา
จัดเตรียมมาเรียบร้อยรวดเร็วเลยนะคะ ก็จะได้ไหว้เลยค่ะ
ตอนนี้พระตอนนี้พระละสองคนเลยค่ะ ซอยกันประกอบตอนพาพาในเป็นคุณแม่
เสียบตรงไหนไหมจ๊ะ
สองท่าน
หนูน้อย
ภายนอกมี
หนูน้อยเจ้า
น้องสองท่าน
เสียบดอกไม้
นะคะช่วยกันประกอบ
เป็นตาเป็นแม่เจ้านางเบิง
นี่คือทำพานบายสีไหว้องค์ปู่นะคะ คือเย็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่มาเสียบใส่เสียบใส่เนาะ
พานบูชาค่ะพานสามชั้นนะคะ
นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
พานสามชั้นบูชาองค์ปู่คืนนี้เลยค่ะ ประกอบปุ๊บไหว้ปั๊บเลยนะคะ เสร็จปุ๊บไหว้ปั๊บค่ะ อธิษฐานเอาน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
มาไหว้ด้วยกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ
ไหว้แล้วก็อธิษฐานเอาน้ำเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวนี้มันไป
เกียมค่ะเฮาเกียมเกียมเกียมขอพรก็สิขอให้อยู่ค่ะบอกว่าอยากได้ก็สิขอ
ตะเตรียมดอกไม้
เกียบเลยลูก
จ้าเสียบเลยจ้ะ
หนูจะเป็นคนเสียบดอกไม้บ่ลูกป้าเก่งแท้แบบที่นี่หนูน้อยเสื้อเหลืองนะคะเป็นคนเสียบดอกไม้เนาะ
สาธุสาธุนะคะมาขอน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยว
ตัดไม่ก่อน
พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวที่คลิปสียาว
โอ้ยเครื่องนี้ทำไมมันขึ้นไลฟ์สด มันอัพอยู่เหรอพี่
เร็วเร็วมาก
อันนี้ลูก
อีกเครื่องนึงขึ้นไม่ได้
สลับเป็นศึกษาเลยได้เห็นคนประกอบท่านปกติเห็นแต่เห็นแต่แล้วเนาะเป็นบุญตาฝนตกเด้อพี่น้อง
สาธุสาธุ
ถ้าฝนบ่ตกนี่แม่มาต่อยปิดละ
มาต่อยทำไมเราไม่ไม่บอกว่า stream ต่อนะมาต่อยบอกแล้วบอกสิ้นสุดบ่จ้ะคุณแล้วคุณอยากขึ้นนะ
อุ้ยยอดสวยค่ะ
จะมาไหว้ปู่นะคะนำมาไหว้
นี่นะคะ ยอดสวยมากเลยค่ะ
แก้บนเหรอคะไม่ไม่ค่ะ อันนี้มาแก้บนไหมคะ
ไม่ได้แก้ค่ะ
นำมาไหว้ปู่นะคะ
มาขอโชคครับ
มาขอโชคมาขอโชคนะคะ
รอนะคะรอ
มาขอโชคขอลาภนะคะ ดันๆค่ะ
พานใหญ่นะคะ มาขอโชคใหญ่ค่ะ
ใครช่างทำไม
จ้า
เอ่ออันนี้รับทำใบสีด้วยหรือเปล่าคะรบกวนขอเบอร์ช่างทำใบสีหน่อยค่ะ มี FC สนใจค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูหน่อยหนูหน่อยบอกเบอร์โทรหน่อยลูก
ไหว้คืนนี้ครับไหว้สักหน่อยนี่แหละ
จำเบอร์ได้ไหมคะลูก
สักหน่อยนี่แหละ
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
เอาเบอร์พ่อไปแล้วกัน
น
เอาเบอร์พ่อเลยก็ได้ค่ะลูก
ี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เบอร์พ่อเลยลูก
เอาเบอร์อะไรคะ
เดี๋ยวมันต้องให้ให้ในไลน์กันหมด
เดี๋ยวหนูน้อยจะบอก
ให้ในไลน์กันหมดเลย
ไลน์ก็มีบอกพี่
ครับ
เออไลน์ก็มี
ให้ให้ในไลน์กันหมดเลยดีกว่า
เดี๋ยวรอนะคะ
ดีไหม
รอน้องน้องเขาหาเบอร์โทรให้นะคะ
เบอร์นั่นก็กดไลค์บันทึกตอนไลค์ขึ้นเลยครับ
อ้าวเบอร์โทรครับ
น้องหาอยู่ค่ะ
โอ้หาประมาณสามชั่วโมงไหมลูก
คิดจำเบอร์ของพ่อ
น้องหาอยู่ค่ะ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ไว้ได้บ่
ใจเย็น
ห่วยมาไว้สลุนให้ลุง
นี่บอก
มาอันอะไรกันแม่บายสีค่ะ บายสีกำลัง
ๆพวงมาลัยแม่บอก
ทำบายสีไหว้อยู่นะคะ
เดี๋ยวเขาบอกเบอร์โทรก็แคปเอาเลยนะคะ
มาลูกแม่บอกให้เบอร์ใดคะศูนย์เก้าห้านะคะ
เจ้าของคนหลายเหรอเนาะ FC เจ้าหลาย
หนึ่งแปดเจ็ด
คนติดตามเจ้าตั้งหลายหมื่นคนติดตามข่อยพันเดียวนึงเนาะ
อะไรนะลูก ไหนไหนๆมาให้แม่เบิง
ข้าวพิษกันเด้อ
เอาใหม่นะคะ
เจ้าของข่อยคนติดตามพันหนึ่งเบิ่งหาร้อยข่อยก็ตกใจเลยจ้ะ
ศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดเจ็ด แปดหกเก้าห้านะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะสั่งบายสีชุดใหญ่ชุดเล็กได้หมดนะคะไลน์ก็เบอร์นี้บอกพี่
ครับผม
เก้าห้า
ทำบายสีแป๊บเดียวค่ะ
เอ้านี่เสร็จละ
แม่มันหลอกแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ
อะไร
มันหลอกแล้วบ่จือ
บายสีเขาจะมาไหว้ปู่นะคะ
แม่บ่จือแม่ลูกโทรศัพท์หนูหลอก
สวัสดีค่ะแปดท่านนะคะ
เก้าสิบสี่แล้วค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
แปดหกเก้าห้า
แปดหกเก้าห้า
ไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ออนสอน
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
แปดหกเก้าห้า
สอนคุณแม่
แปดหกเก้าห้านะคะ FC
ค่ะ
มา
ถ้าสนใจจะไหว้นะคะ
สนใจทักไลน์นะคะมีทั้งบายสี
โควิด
ชุดใหญ่และชุดเล็กนะคะ
นะคะจ้า
แม่เคยเห็นไหมแม่แบบนี้
เอาลูกล่ะ
กัญญาเคยเห็นค่ะเขาทำ
โอ้ แม่ทำเป็นไหมแม่
ทำไม่เป็นค่ะ
เก้าสิบห้าแล้วค่ะ ดันดันเหลืออีกห้าท่านนะคะเหลืออีกห้าท่านค่ะ
แม่น่าจะทำเป็นนะผมแม่ถ่อมตนเฉย
นี่ดู
แม่เท่าแล้ว
ทำไม่เป็น
ดูบายสีนะคะ
แม่เท่าแล้วแม่เลยทำไม่เป็น
ก็ทำอยู่แต่งานนี้ต้องละเอียดนะคะ
จะขอเร็วๆนี้แหละค่ะ
งานนี้นะต้องละเอียด
ๆเหรอ
แม่ดาดู
มากเลยค่ะ
ต้องละเอียดใช่ไหมแม่
ใกล้ๆหน่อยจ้า
จ้ะ
อ๋อดูใกล้ๆเหรอคะ
นี่แต่ละท่านครับ พับ
ปลา
อันนี้
เพียบ
คำใส
ก็
ถ่ายแล้วครับ
นี่นะคะ
ทำแป๊บเดียวนะคะนี่
สวยไหมคะ สวยไหมนี่
น้องน้องตัวเล็กก็เสียบดอกไม้แบบ
ถ้าสนใจอยากไหว้ชุดใหญ่
ก้าน
คล่องแล้ว
ก็สั่งตามเบอร์โทรนั้นนะคะ
มะพร้าวตรงฐานก้านมะพร้าวทั้งหมดนะคะ
อืม อันนี้คือเขาทำมาเรียบร้อยเนาะ
อันนี้ก็คือ
จะเป็นการ
แค่ มา
ใบตอง
ซึมซับ
ประกอบนะคะ
อยู่ก้านมะพร้าวอีกเนาะ
เขาจะไหว้วันนี้แหละค่ะประกอบเสร็จแล้วก็ไหว้เลยจ้ะ
แม่รู้จักหมดเลยวัสดุแม่นะ
ถ้าพี่นากับหนูเข้าไปนี่เรียกว่าหมุนอุ้ยปุ้ย
แม่น่าจะเป็นเซียนแล้วผมว่า
หมุนอุ้ยปุ้ยไม่พอนะคะ
มันก็มีครูมีบาอยู่นะ
สวยไหมคะ สวยไหมนี่
มีครูบาอาจารย์เพิ่นสอนอยู่นะว่าจะ
มุ่นออดยอด
อ่ะโอเคครับขอตัดหน้ากล้องไปทางนี้นะครับ
เอา ยายนี่เดี๋ยวเราเปิดแฟลชเห็นยังล่ะ
เพราะว่า มันดึกแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ
มันก็สะท้อนสิ
FC ครับ
ทีแรกเขา
เปิดแฟลชมันก็
สำหรับ
ก็มาไหว้
สะท้อนสิ
คลิปนะครับสำหรับคลิปแล้วก็ไลค์นะครับก็ขอยุติ
แล้วนะคะเขามาไหว้มาไหว้แล้วเขาก็มีโชคใหญ่แล้วเขาก็มาไหว้อีก
ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปแล้วก็ไลค์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
มาไหว้เสร็จแล้วนะคุณนะค
ลงคลิปก่อนเด้อพี่
ก็
ะ
น้อง
จะไปทำไปพักผ่อนนะครับอาบน้ำอาบท่าเข้านอนนะครับ
ทีแรกเขามาไหว้ขอพรเที่ยวก่อนนั้น แต่เขาก็ได้
พรุ่งนี้
หัวนมนอน
พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ
ก้อนใหญ่เลยค่ะมีโชค
ส่วนยอด
มารับโชครับลาภด้วยกันนะคะ
นี่นะคะจะเสร็จแล้วเด้อนี่
ดอกพุธนะคะ
ตำบล หมกอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้ทำฐาน
คนพูดก็สดใช่จ้า คนพูดก็สดค่ะ
ยอดโอเคเลยนะยอดน่าจะโอเคแล้ว
ทั้งสดทั้งโสดค่ะ
บัว
ลงมาฐานนะคะช่วงนี้
บัวก็พับมาเรียบร้อยนะคะ สวยงาม
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เป็นดอกไม้สดข้างใน
แต่ช่างขาค่ำเมื่อวานเนาะ
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ สวยงามไหมคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ในส่วนยอดก็
นี่ค่ะ
จะเสริมด้วยดอกบัวนะครับ แล้วก็ดอกดาวเรืองสามดอกนะครับ แล้วก็
อ้าวมีมินิพานด้วย
บนยอด
นี่นะคะตรงยอดมีดอกบัวนะคะ
มีมีมินิอันน้อยด้วยนะคะเนี่ย
คันมาเป็นน้อยนี่เอาไว้ใส่แม่
ไหว้ปู่นะคะ
มินี่ค่ะ มีมินี่ด้วย
ใช้เวลาในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์นี่
สวยมาก สวัสดีค่ะน้องหนูนา
อาทิตย์เอ้ยวันหนึ่งเลยนะ หนึ่งวันเต็มๆเลยนะ
มาไหว้งานอะไร
ป๊าดคันมักเบง
มาไหว้ขอพรค่ะ
จ้ะ
หน่อยก็งามแท้แม่
มาไหว้ขอพรนะคะ
ขันบักเบ่งไง
พูดดีนะคะ สวัสดีค่ะสวยมาก
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมให้กับหนูนานะคะ 43 ท่านนะคะที่กดไลค์ให้นะคะ
นี่เพิ่นเฮ็ดมาอย่างสวยแหม
มารับชมการประกอบพานสามชั้นเพื่อไหว้องค์ปู่พญานาคคืนนี้ค่ะ
สวยมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
จาก FC ลุงพลป้าแต๋นจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาค่ำนะคะ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานค่ะ
สวัสดีคุณสุประโชค คุณโก
FC เพิ่งเลิกงาน้นะคะ มาค่ำมาประกอบพิธีมาตรงนี้เลยค่ะพานคู่นะคะ
สดจากกกอกใช่ค่ะรายงานสถานการณ์สดจากกกอกนะคะ
พานบายสีสามชั้นคู่ค่ะ
วันนี้ก็มีหนึ่งครอบครัวนะคะ
อ่าจะถวายองค์ปู่ จะไหว้องค์ปู่คืนนี้เลยนะคะสักการะองค์ปู่ในคืนนี้นะคะ
นำ ขันนะคะ
ผ่านชุดใหญ่เลยนะคะผ่านคู่เนาะ
เขาเรียกว่า
บายสีสามชั้น
บายสีสามชั้น
ชุดใหญ่กว่าเดิมนะคะ รอบที่แล้ว
เขาเรียกบาย
ไม่คันมักเบ
นี่เป็นพานเทพ
สีสามชั้น
งหน่อย
กับพาน
ค่ะ
เป็นนี่อยู่นี่
พรหม
อ๋อคันมักเบง
ชุดเล็กเนาะ
ขันหมักเบงนะคะ
ชุดเล็กก็ใหญ่ของเราเลยนะ
เบงเบง
ขันขันหมักเบงสอง
อันนี้ เอ็กซ์ต้าเลยนะคะ
แล้วก็ใบสีสามชั้นนะคะมาจาก
โอ้ โอ้ ตรงปลายเป็นพวงมาลัยนะคะ
คน รวม
ตัวพวงมาลัย
ห้าหกสี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ดอกมะลิ
กดแชร์
รอบนั้นเป็นชุดใหญ่ของเราแล้วรอบนี้ใหญ่กว่า
กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ.